สำหรับภายในของเขานะคะคันนี้ก็จะเป็นโทนสีเบจอันนี้ไม่ใช่เบาะพรมนะคะ เป็นเบาะหนัง ก็จะมีแม็กนะคะกับยางใหม่นะคะ อันนี้ก็ไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ กันสาดซิตี้ตรงรุ่นนะคะ มีเครื่องเสียงนะคะ Pioneer นะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ เป็นจอ Pioneer นั่นแหละนะคะ ต้องพูดแบบนี้เนาะ คันนี้ก็ใหม่เลี่ยมทุกจุดจริงๆทุกคน ราคาเพียง 229,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 5 ปีนะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ คันนี้เนาะ ผ่อนอยู่ที่ 5,500 5 ปีไปเลยนะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ชมกันนะคะ เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น SUV นะคะ กระบะ4ประตูยกสูง กระบะแคบมีให้หมดเลยนะคะ รวมถึงรถนะคะ SUV ขนาดย่อมก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เรามีคาเฟ่นะคะซิกซินครัวซอง แวะมาเช็คอินนะคะ ทานครัวซองอร่อยๆกันได้นะจ๊ะ และคันนี้ค่ะจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น City นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะที่เข้ามานะคะ เป็นรถปี 2007 เกียร์ออโต้จะบอกว่าเป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ ลูกค้าขยายครอบครัวใหญ่ขึ้นนะคะ คันนี้เลยต้องมา turn กับเราไว้นะจ๊ะ เป็นลูกค้าเก่าเองนะคะ คันนี้ก็ใหม่เลี่ยมทุกจุดจริงๆทุกคน ราคาเพียง 229,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 5 ปีนะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ คันนี้เนาะ ผ่อนอยู่ที่ 5,500 5 ปีไปเลยนะคะ คันนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน ไฟหน้านะคะ ยังใสกิ๊งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีแม็กนะคะ กับยางใหม่นะคะ อันนี้ก็ไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ กันสาดซิตี้ตรงรุ่นนะคะ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวเราดูมุมด้านหลังกันนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตด้วยนะคะ นี่เลย คันนี้ก็จะเป็น City ZX นะคะ SV นี่นะคะ ท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ปลายท่อเขาเป็นปลายท่อไทเทด้วยนะ คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตด้วยนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เปิดท้ายแล้ว จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างขนาดไหนนะคะ สำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ ก็กว้างอยู่ พอสมควรเลยทีเดียวทุกคนสำหรับรถ4ประตูแบบนี้นะคะ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ SOS ยางอะไหล่ใส่ไว้ด้านล่างให้นะคะ อันนี้เราจะเช็คความพร้อมให้ก่อนออกอีกทีนึงนะคะ ตัวล็อกกลอนประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถเราก็เดิมๆไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะบอกว่าสวยมากดูสิ ด้านนอกนะคะใหม่กริบแล้วนะคะสำหรับภายในของเขานะคะ คันนี้ก็จะเป็นโทนสีเบจ อันนี้ไม่ใช่เบาะพรมนะคะ เป็นเบาะหนัง นี่ค่ะ เจ้าของเดิมดูแลรถอย่างดีเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆเลยทุกคนนะคะ ไม่มีคราบร่องรอยสกปรกหรือว่ารอยฉีกขาดใดๆดูได้ นี่เลยนะจ๊ะ สวยมาก นี่ ไม่มีการชำรุดเลยนะคะ ที่พักแขนนะคะ เบาะเป็นชุดเดียวกันสีเดียวกันแบบนี้เลยนะคะโทนสีสบายตามากๆนะคะ เดี๋ยวพลอยขอเปิดดูตรงนี้ นี่นะคะ มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะจ๊ะ แบบเน้นความคลาสสิกนะคันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วสวยๆนะคะ ด้านหลังมีช่องใส่เอกสารตรงนี้ให้ด้วย ไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะคันนี้ก็ นี่เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูนะคะ จะมีถุงลมนิรภัย SRS Airbag ให้ด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction มี speed mode ด้วย ว้าว ทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางคอนโซลนะคะ ตกแต่งลายไม้ให้ด้วยนะคะ หัวเกียร์สวยเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีเครื่องเสียงนะคะ Pioneer นะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ เป็นจอ Pioneer นั่นแหละนะคะ ต้องพูดแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ พร้อมกับแผ่นช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ แอร์ก็จะได้ปรับได้องศาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นแอร์นะคะ อีก 2 ช่องนะคะ นี่ช่องใส่เอกสารเขาดีไซน์สวยเนาะแบบนี้ด้วย แล้วก็เปิดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น service ติดรถมาให้ด้วยนะจ๊ะ ม่านบังแดดพร้อมกระจกในตัวนะคะ ไฟหน้าเก๋งนะคะ ติดพร้อมใช้งาน ไฟกลางเก๋งก็ติดพร้อมใช้งานด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ รีบจดสดเถอะ ทุกคนราคาพิเศษสุดๆเลยนะ 229,000 บาทนะคะ รถเราสภาพสวยสภาพดีนะคะ เรื่องราคาคุ้มถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณภาพไว้ใจได้วางใจได้นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆที่ 5,500 สูงสุด 5 ปีนะคะ ยังผ่อนได้อยู่นะ City นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2007 ที่เลี่ยมจริงๆนะคะ เป็นรถที่สวยมากนะ เจ้าของเดิมดูแลมาก ดูแลอย่างดีนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคนโอเคนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ค่ะ